ลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่ ต้มไก่ ต้มกระดูก ต้มเนื้อนำ ปีกนะ ไก่บ้านเฮาเนาะ ไก่บ้านเรา ไก่บ้านเรา เปื่อยๆ มีกะลาบ ตับเครื่องใน ตอนเฮ็ดลืมถ่าย ลืมคาว ข้าวคั่วหลายๆ ชิมก่อน ครับ หัวไก่ เด็ด มา เดี๋ยวพ้อกันอีกหม่องหนึ่ง มา มา พี่น้องมา มีแนวแก่ด้วยนี่ อาดม โอ้ ลิ้นลายเลย เอาก่อน อุ้ย
นั่นนะ
<laughs> โจโจะพี่น้อง
มานั่ง
อืม กับเขาเนี่ยเด็ดเลย ไอ้สิข้าวเหนียวมาก ฮะ
มีแก้ได้ไหม
โอ้ยตะกี้กับบ่ยางโอ้ยปวดขาแล้ว ขาลอยโจ๊ะเลยโจ๊ะแล้ว
ให้เรา
เอายังเอาพักเลย
ไงดิ
เราพี่น้อง
กระดองหัวนี่แหละ
อืม
พักมาเจียวนะ
ฮะ
เอาละละ
มาเจียวบ่
หาจะแนวแก้มนะ
ถ้ามีเด็กก็กินบ่เหลือแล้ว เดี๋ยว
แผ่นขนาดใหญ่ขนาดนี้ว่ายานตกยานตกตกจากน้อยเหลือเป็ดข้างบนก็เต็ม
อันเล็กมั้ง
พอตัดนะ อาจารย์โต ยานเว้ยโทรไปให้คอยไป10 โมง ไปก็ตัดยังบ่แล้วเว้ยโอ้ยคอยเคลียร์งานอยู่ฟังนึงเลย แล้วจะให้คอยเชื่อมโอ้ยไปเบิ่งหน้างานแล้วเชื่อมมันยัง ตีนเป็ด ฟัดลงเลยวะ ไปโลชงโลเชื่อมเจอลงเวลาวะ
ข้าวเหนียวเต็มติด จักแมนเทียดยังเนี่ยก่อนว่าที่แรกว่าจะขัว ลาบเอาหน่อยกินแตะขัวแล้ว คำตาสวด คำตาสวดพี่น้อง เด็ด
ไอ้มันกูแล้ว ไปพอกันอยู่มองไหนค่ายทหารบ่
ไป
เจ้า
บ่แล้ว แอบผลสมัยลงตัดผา
อืม
อยู่จรัญเก่าหา
ไอ้แต่ก่อนไปอยู่โรงพยาบาลบ่
ลงตัดผาคอยตัดผามันมาเป็นพวก
ก่อนเคยไปลง ท่อพา เครื่องนี่ นี่
มันคอยตัด
ดูได้บ่
ลงแล้วตัด เขาแบบตัด
โอ้นี่มือนี่เหรอนี่ เจ็บไปห้าเข็ม ประกันสังคม
เป็นเครื่องตัดมอเตอร์เขาจับไถเลย
มีแบบเฮ็ดได้นะ
มาส่งอยู่ไอ้สุขุมวิท20
เขาอยู่แถวบางบอน พอ
อยู่บางบอนก็มี
พอได้ขาดทุบเขาก็รีบต่อแล้วนี่มือนั้นค่อยรับได้ไหม ปัดมือเขาเครื่อง
อืม
เขาให้5,000ประกันสังคมแต่ว่ามัน เขาเฮ็ดมาตามหลังนะ ไปตัดอ้อยแล้ววันนี้เขาโทรไปมาเบิกอยู่บางวัดเพี้ยน
ใส่มันอยู่ใส่
เอาตัดอ้อยเมียเฮ็ดอยู่นี่โรงงานโลผ้า
ไปอยู่ เนี่ยใหญ่ไปอยู่บางบอนบางหมดเขาก็ตามเนี่ยเขาไป แต่เขามาเขาไล่ก่อน อันนี้มาพอประเทศ แล้วก็แนะนำให้มันอยู่เบญจมาศ
ประเทศใด
ป้งหนิงป้งหนิงเพิ่นป้งหนิง ประเทศ
มา
ประเทศป้งหนิงป้งหนิงขายา
เอาพ่อจับเอา
ถามตามีมันโอ้โห
อันนี้แนวกินกับแก่ลูกท้องหรือท้องเฟ้อ
ไม่ใช่อะ
กระต่าย ได้ดีมันเป็นยาของ เอาเข้าไป ถ้ามันกับ10 บาทได้
โอ้ของใหม่นะ
เนาะ เราปลูกเป็นบ่
ปลูกเป็นดูหันอยู่บ้านอยู่นี่มีหม่องปลูกบ่ล่ะ
นะ
แต่มีหม่องปลูกไว้ที่มันสิยากนี่
ถูกกับบริกินมาที
นอกจากมันอยู่ไสดอกแม่เราคือเจ้าของหลายโพด แต่เลยบ่มัน พี่คนมามีบ่พี่
นี่แล้ว
เอามาใส่นี่หน่อย ไอ้จบให้มันจับหน่อย
ติดพัดลมมาดีบ่เดี๋ยวมัน ไม่ฮ้อนหมดนะ
โอ้
ใส่นี้จน กระปุกหนึ่งคนมันเลย
มันบ่เผ็ดบ่
นี่ต้องเอาพริกตัวนี้ไปนี่ มาจากบ้าน
อันนี้เดี๋ยว
ตะพูเลย เดินมากินหรอก
นี่แบ่งไปคนละบ่
ใครคนที่มากินหรอก
บ่
2,500ได้เนี่ยตัวนี้
บ่
แซ่บบ่
<laughs>
เป็นเมียคนว่าโอ้ไก่สองไปบอกว่าใครจะกินไก่2,500เดี๋ยวแถมเหล้าขวดหนึ่ง เลยก็เฝ้าไปเฮ็ดนี่ก่อน คงแนวนั้นย่านมัน
เออจ้าปังปังโอ้ขอท้าเลย
นี่
อันนี้ไว้แต่งานเดือนสุดท้าย
สีสันจักหน่อย
เอาเขาเหนียวยกเอา
สีสันหน่อยจักหน่อย นี่งามจังหนู
โอ้ยแข็งกันเย็นหมด เริ่มเช้ามามันเย็นแล้วได้นี่ เมื่อนั้นที่ว่าอัดไว้3 มื้อเว้ยมันละลายเว้ยอากาศมันเย็นเนาะ
ตามแต่ประเทศนอกมันมาดู-25นะ-25 องศา ถ้าว่า-0 องศาก็ยังว่า <laughs> 1 องศาองศายังว่าใกล้พวกนี้
เขา -50 60ก็มีในพวกนั้น
เอ้ย-25 องศาประเทศจีน พร้อมใช่
ปีนี้หนาวอีหลี
บ้านเฮาอยู่ จังหวัดสกลนคร9 องศาหนาวที่สุดแล้ว อีสานเฮา
9 องศา10 องศาก็
9 องศา
อยู่ยาก
ที่คอเสร็จ
ปีนบ่มันปีนน่ะ
ดูดิเดี๋ยวมันเกี่ยวกับ
โอ้กินเดือนสุดท้ายปีน
เออไว้ไทยไว้ต้มอีกยำแรง
เนี่ย โอ้ของ
ก็มันไป
เอาบุหุ้งง่ายมาใส่ที่อ่ะ คือบอกหุ้งง่ายใช่
เพราะมันเฮ็ดแบบ
หึ
นี่มันดวนบ่เนี่ยถ้าเฮ็ดแบบอันนี้บ่เหลือดอกตายพวกนี้ เนื้อน้ำไหนก็ออกหมด
บอกหุ้งนี่โอ้ยสุดยอดเลย อันนึงนะ นี่ใจเห็นมันเปื่อยด่าทั้งใจ ตก มันก็ใครอยู่ เปื่อยดีเว้ย คล้ายๆกับแป้งหุ้ง
อยาก
แบบเริ่มหอมเหนียวหอมอย่างนี้
แต่ว่าไก่ชนได้ขาย150 200ซื้อหมดเลย มันเป็นที่ว่าไก่นั่น
เนี่ยว่ามากินเนี่ย แต่มาไก่ตีเออมันกินแบบว่า
ละบ่เปลือง
แต่มันดูค่ำๆหรือเปล่า <laughs> มันยังแนวมันอะไรเนี่ยว่าบ่เห็นหรอก แต่ไปซื้อไปเทื่อนึงนี่ก็เกลียดว่าซั่น ก็ซื้อไก่พวกไก่ตีอ่ะไปแล้วก็ขายถูกเนาะ
นั่นเจ้ามิงโยว่า
ซื้อมาหยังมันวะ
มิงว่าบ่มีนะ มีเอามาเลยล่ะ200มา
แต่มันพวกไก่บ่ได้ดูดน้ำดูดหยังมันบ่เป็นหยังไก่ตีมันเก่าอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ดูดน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นต้มไก่ น้ำเพียง แจ่มเหมือนกัน